แบ็คแบ็คนะฮะใช่ไหมอ่าแบ็คแบ็คราชบุรีเป็นต่อไปคราวหน้านะครับ
แบ็คแบ็คครับผม ราชบุรี
ของภาคกลางนะคะ
ครับก็ขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆที่เดิน
ของภาคกลาง
ค่ะ
ทางมาถึงใหม่ก็ขอต้อนรับพี่ชายที่แสนดีนะครับพี่คานนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
นะ
ค่ะ
อ่า
เมื่อสักครู่นะคะเราสนุกสนานกับนักดนตรีหนุ่มหล่อไปแล้ว
ใช่
อ่าต่อต่อไปต่อไป
ตอนนี้เราก็จะมาพบกับสาวสวยๆกันบ้าง
ทำอะไร
เขาทำอะไรกันก็ไม่รู้
เขาทำอะไร
สักครู่อ่า
เออ
สักครู่ใช่ไหม
สักครู่หน้าเวทีที่เต้นอยู่เมื่อสักครู่นี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ต้องบอกเดี๋ยวก็รู้
น่าเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อน
นะครับ จะคลาคล่ำด้วยมิตรรักแฟนเพลงที่
ใช่
อ่า
ชอบแบบนี้
ใช่ฮะแสงแฟลชจะพุบพับพุบพับเลย
ใช่
นะครับโดยเฉพาะ
นะฮะ
เหมือน
แต่คนเนี้ย
ใช่ใช่
<laughs> บิลลี่เนี่ย
เหมือนกับดาราขึ้นมาอยู่บนเวที
ใช่แล้ว
เขา
พูดพูดกันไปก่อนผมกำลังสำรวจอยู่ว่าคนไหน
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนดาวประดับฟ้าในงานของพวกเรา
ใช่
นะคะขาดตรงนี้
ก็
มันกลายเป็นประเพณีไปแล้ว
ไปก็เหมือนเออเหมือนขาดสีสันนะคะเพราะว่าแล้วจบตรงสิ่งสวยๆงามๆปุ๊บเราก็จะมาประมูลของกัน
ใช่ได้ฮะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ครับ
ครับเพราะว่าหัวหน้าทีมอยู่ที่นี่
ค่ะ ไม่ใช่ ใช่ไหม
<laughs> ว่าไงครับ
ว่าไงคะ
อะไรฮะพอมาแล้ว
อ่า
อะไร
อุ้ยตายเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงว่าทำไมข้างหน้ามันกรี๊ด
อะไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันจังเลย
อ๋อเหรอ
ผมผมผมต้องแสดงความเป็นสุภาพบุรุษนะครับ
อ๋อ
สุภาพบุรุษหรือสุภาพ
มา
นะฮะ
บุรุษ
ครับ
ใครอย่ายุ่งนะฮะเดี๋ยวผมพาขึ้นเอง
อ่า เรื่องนี้ออฟกับปลายถนัด
น้องคะ
นะ มาเลยจ้ะ
น้องคะพี่ลงดีกว่า
ขาว
อ่าผมว่า
ขาวขาวขาวสวยหมวยอึมนี่
เราตรงนี้นะ
โอ้โห
พิมพ์พิมพ์นิยมเลยนะฮะรุ่นนี้
ค่ะพี่ออส
ฮะฮะ
นี่ออสถามเขาว่าสงสัยไม่สบาย
อ่า ปอดบวม
<laughs> ดูมุก
ไม่สง
หนูอยากบวมบ้างอะ
ผม ผมผมสงสัยกางเกงมันเนี่ยตัวเท่าไหร่วะ
นะ
อาเชิญเลยครับเชิญเลยจ้ะสาวสวย มาฮะ
นี่
อาเอกหนูว่าหนูอยู่ข้างหลังดีกว่าเดี๋ยวหนูให้พี่ออสนะ
ไม่กัดอย่าไม่กัดอย่า
อยู่กับพี่โยดีกว่า
รุ่น อยากจะบอกเลยพวกพี่ไม่กัดอย่าพวกพี่เทียแทงอย่างเดียว
อ่ะยืนที่หน้าเลยครับ
ครับ
โอ้โหเรื่อง
มันน่าจะถอดไปเลยนะดูแล้ว
นะโอ้โห
แม่จริงๆเลยเชียร์
นี่ ออสถาม
บิลลี่ บิลลี่จะทำอะไรก็เกรงใจกลุ่มหน่อยว่า
เนาะ
ออสออส
ได้กันอ่ะ
ฮะ
สงสัยจะไม่ค่อยสบาย
นะฮะ
ปอดบวมหมดเลย
ไม่ใช่
ช่วงนี้หน้าหนาวครับช่วงนี้
ทำไมคะ
จะหายใจคงไม่ออกละ
หน้าหนาว
เอางี้ไหมข้างล่างเขานี่กันแล้วอ่ะ
โอ้โห
ข้างบนน้ำลายหกข้างล่างยังไม่หกเลย
หมดยัง หมดยังครับ หมดเหลือคนหนึ่งครับอ๋อ ขอเสียงมือให้กับ น้องสาวสวยครับเชิญเลยนะครับ อ่ะ สวย
อะไรสักครู่นะนี้
ไอ้คน
หักตา
นั่นคนพก เข้าเมื่อกี้
ก็ถึงเป็นที่ได้ รวมกัน
โอ้นี่น้องขึ้นมานะ
สี่
โอ้โห
นะคะ
เห็นเห็นเนี่ย
อุ้ยโลมานี่เขาเน้นอวบอึมหรือเปล่าปอดบวมกันหมดเลย
ไม่
เฮ้ยนี่คนปีที่แล้วก็มาไม่เห็นเนี่ย